อ๋อสวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราก็จะมาให้ดาวโจนส์นะคะ จัดไปนะคะวันนี้ ดาวโจนส์เด่นมากมายตามนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ เด่นมากมายของเขานะคะ เด่นมากมายเลย ขออย่าให้กลับหัวหนีกันแล้วกันนะคะ จัดให้แปดชุดนะคะ เจาะ กลับหัวหนีให้นะคะ กลับหัวหนีให้เอาเด่นๆแค่นี้นะคะ เอาเด่นๆของเขานะคะ เท่านี้เลยนะคะ สามตัว สามตัวจัดให้นะคะ กลับหัวให้นะคะ นี่แหละนะคะ เจ็ดชุดนะคะ เจ็ดชุดยังไงก็ขอให้ เต็มๆนะคะ วันนี้แตกนะคะ เรามาลุ้นด้วยกันนะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ ตัวนี้ นี้เป็นเลข วิเคราะห์นะคะ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประกันได้ ขออภัยมาลุ้นกันหลังเลขออกนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ บุญมาวาสนาเกิดธรรมดาแล้วก็ วี ไอ พี จัดไปเลยค่ะ สายรูดก็จัดไปได้เลยแปดกับห้านะคะ คืนนี้ขอฟันที่ห้านะคะ สายลากก็ลากไปเลยนะคะ ลากแปดสามนะคะ ลากแปดสามนะคะ แปดสามกับห้าแปดแปดห้า แปดสามกับแปดเก้านะคะ ลากนะคะ ลากแปดสามกับแปดเออแปดสามกับแปดเก้านะคะ แปดสามกับแปดเก้านะคะ นะ ถ้าเบิ้ลก็จะมาห้าห้านะคะ ถ้าเบิ้ล ห้าห้าตัวเดียวค่ะ ฟันห้าค่ะนะคะ ฟันห้านะคะ ขอให้ได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ขอให้ได้เต็มๆกันค่ะวันนี้ มาลุ้นกันหลังหวยออกดีกว่านะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ บุญมาวาสนาเกิดนะคะ บ๊ายบาย